ให้ผมขึ้นก่อนอีกแล้ว
และแล้ววันที่รอคอยที่คุณรอคอย
วันนี้ที่เราคอย
ใช่เพราะไม่ได้เจอทุกคนมานานมากเจอล่าสุดคือที่พระรามสองใช่ไหม
ใช่ครับโหคิดนานแค่ไหนแล้วอะ
ใช่ใช่
มีใครไปไหมที่พระรามสองอะ
โอ้โห
นานยังอะ
นานแล้ว
นานนะ นานเลย
จำไม่ได้
3 เดือนเหรอโอ้โห
โอ้หรอ
โอ้โหนานพฤษภา
พฤษภา
ใช่นานมาพฤษภาโอ้โหนานจัด
นานแหละ
เป็นไงกันบ้างครับสบายดีกันไหม
อ่ะ ยังไงซิสบายดีไหมครับ
ไม่สบายมีคนไม่สบายว่ะ
โอ้โห
มีคนใส่หัว
แต่ว่าไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แบบมีอีเวนท์ที่แบบกรุงเทพนานอ่ะแล้วก็คือมาวันนี้ก็แบบ
กรุงเทพใช่ ส่วนใหญ่เราจะ เนาะเรา on tour สุด
จะเป็นทัวร์มากกว่าแล้วก็มาวันนี้ก็ตื่นเต้นตอนแรกตื่นเต้นเลย
ใช่ครับ ตื่นเต้นมากอะจริงคือแบบ
เสียงสั่นเลยอะผมพูดอะไรไม่ถูกเลยอ่ะผมขึ้นมาแบบโพดงโพดอะผมแบบ พูดไม่ถูกอ่ะตื่นเต้นแบบประหม่ามากๆ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยโหยผมเห็นป้ายไฟคุณมีหมีได้ไหม
ของผมเป็นหมีโอ้ยผมจำได้ป้ายนี้เราเห็นป้ายนี้ครั้งแรกที่งานหนังสือ
อ่า
จำได้
ผมงานหนังสือ
แล้วของคุณเป็นกีตาร์เอ้ยตอนนั้นของคุณเป็นกีตาร์ หรือตอนนั้นไม่ใช่นี้
มี มีแล้วมีกีตาร์มีถุงเงิน
อ๋อ ถุงเงินด้วย
เออ แต่ไม่มีให้ยืมนะ ไม่มีให้ยืมนะ อะไรนะมาข้างหน้าอ๋อโอเค ได้ครับ
อยากฟังนกกรงหัวจุก คืออะไรอ่ะคืออะไร
YouTube ไง YouTube ก็มีอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
YouTube ฟอร์ดชอบเต้นเหรออ๋อให้ฟอร์ดเต้นเลยงั้นอ่ะ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ
อ๋อ
ร้อง อะไรมันผมจำได้อ่ะผมไม่ได้ฟังอ่ะฟังรู้แค่ว่ามันริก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 อะไรอย่างใช่ปะ
ไม่รู้ไม่เคยฟังไม่เคยฟัง
เออมันอะไรริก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 แล้วมือมันก็แบบรัวๆแต่ว่าจำข้างหน้าไม่นกอะไรนก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
หลอกให้ร้องหลอกให้ร้องละ
ผมไม่รู้อันนี้มันคือมัน trending อยู่ตอนนี้เหรอมันเป็นเพลงเหรอ
ใช่เขาเล่นกันหมดแล้วทั้งกลุ่มเราอะเล่นกันหมดแล้ว
อ๋อ ล่าสุดที่ผมอัปเดตคือเธอเป็นใคร อันนี้คือล่าสุดที่อัปเดตละ เดี๋ยวต้องกลับไปอัปเดตละ
ตัวของผมก็น่า โอ้โหวันนี้เลย
เจ้าของงานนี่มันเลิศจริง
พี่สาวบอก
เร็วเลย
ไม่เป็นไรเปิดเฉยๆเปิดเฉยๆ
ทีมงาน เร็วเลย
ใจสั่นเลยเมื่อกี้
ใจสั่น
งั้นต้องให้เขาโชว์ว่าผมไม่ได้ดูจริงๆงั้นผมไม่ได้ดูจริงๆต้องให้เขาโชว์แล้วแหละ
โอ้โห ดูดูดู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเต้นต้องเต้นพร้อมกัน
เอา
ผมเอาจริงผมไม่รู้ผมจำได้แค่ว่ามันรัวๆตอนท้ายอ่ะ เอาเร็วเราได้ไปคอนเทนต์อื่นตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นานแล้ว
ชินจัง
สัตว์ โอเคโอเคอ่ะเขาบอกว่าลิกขึ้นแล้วมันลิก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 รัวๆ
นี่
อ่า
เอามาพี่ครับขออีกทีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่ชาย
เอาจริงนะไปติดไอ้โฟร์หมดเลยนะ พี่ชายพี่ชายเพื่อนชายน้องชาย เนาะมันแทรกซึมเข้ามาใน
สวัสดีครับพี่ชาย
ครับได้ครับได้ครับ
โอ้โหเราอยากเต้นซะด้วยดินายอ่ะ
เขาเปิดมาแล้ว
โอเคมา
เสียงนกกรุงกระจุกมันริก
ไหนโชว์สิ
จอกริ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 กจอกริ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 กเสียงเด็กอยากเป็นแต่
อ่า เฮ้ยมันก็ยากนี่หว่า มีรอบเดียวมีรอบเดียว
มันมีบอกถ่ายไม่ทันขออีกรอบได้ปะ
ฮะ ไม่ได้
เพราะอะไร
ไม่ให้
ขี้งกซะด้วยไม่ให้ด้วย
ไม่ให้งก
ของนี้มีรอบเดียวเงี้ยเหรอ
เอออันนี้มีรอบเดียวครับ ครับ รักแรก โอ้ยเออทุก ตอนไปเกาหลีนะแบบที่ผมมาบอกคนอ่ะแบบว่าตอนไปเกาหลีคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีนอยนิดนึงแบบรักแรกอ่ะแบบว่ามันร้องเช้าไงแล้วก็แบบ ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายๆอย่างเนาะ
แก้ตัวแก้ตัว
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก้ตัวงานนี้เลย
ไม่เอาเขินเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวพี่ถามมาเก็บ
โอ้
นั่นแหละเดี๋ยวพี่ถามมาเก็บผมไง ขอเจ็ด <laughs> คำด้วยโอ้เพลงค่ายตัวเองร้อง7 คำก็ ร้องได้ป่ะร้องได้ป่ะ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ไหว
เอาเร็วเขาก็อยากฟังคุณร้องเพลงนะ
อ่า ไม่ไหวอ่ะคุณร้องก่อนเลย
ไม่เอาไม่เอาเขินนะมันแบบ
เอาแล้วมาบอกเอาร้องพร้อมกันได้ป่ะ
เขินอะ เอาร้องพร้อมกันแต่คนละคีย์อ่ะเอาไงอ่ะเอาวะล่ะเออก็แปลกใหม่ดีนะ
เอาเหรอ
เออร้องพร้อมกันแต่คนละคีย์อ่ะ
เอาลองดิเอา ลองดู
คุณจะร้องคีย์ไหน
อ่า คีย์มันมีคีย์อะไรบ้าง คีย์ F sharp F sharp แล้วกันนะ
เดี๋ยวช้ามันทุกคนเป็นโอเคมา อ่ะร้องด้วยกันอ่ะ
อ่า
ตอนไหนร้องไงนะเออ โอเค เธอสบายดีโอ้โหเธอสบายดีกล้องฟึบขึ้นมาอย่างนี้เลย อยากให้ทุกคนอยู่มุมนี้มากเลย เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆพอแล้วพอแล้วพอแล้วเขินเขิน
โอ้โห
อยากรู้แค่เพียงไหม
เสียง โอ้ยไม่ไหวอะดิ
อยากรู้ เธออยู่ตรงนั้น อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น
อ่าได้อยากรู้แค่เพียง <laughs> เอาใหม่อยากรู้แค่เพียงว่าเธออยู่ตรงนั้น
โอ้ยยอดเลยเอฟชาร์ป
โอ้โหจะไม่ให้แบบขายร้องเพราะมากเลย
ทีไม่มีชาร์ป
ทีไม่มี
ชาร์ป
เอาดีๆสอนหน่อยยังไง
อ่ะโหเดี๋ยวมันจะนานนะสิ
อยากรู้แค่เพียง
เธออยู่ตรง
เธออยู่ตรงนั้น
เออ
เธอไม่มีฉัน
เออ
พอมาก
เห็นไหม ต่อไปผมไม่ต้องร้องแล้วดูคุณร้องแป๊บเดียวผมกรี๊ดดังมากเลย
อะไรเหรอ Oh again
เออ again
ไม่ไหวอะดิไม่ไหว
โอ้ไม่ดิ
ไม่ไหวนี่พี่บ้าว
เอ้ยเอ้ยคนแม่นี่
คนสุราษฎร์
เออโหแล้วต้องเข้าไงคนสุราษฎร์
ไม่รู้
คนมันอะเนี่ย
คนนคร
เดี๋ยว
โอเค
เอ้านี่โอ้ยพี่บ่าวนี่คนไหนนี่
คนหลังสวน
เฮ้ยหลังสวนชุมพร
หลังสวนกรุงเทพ อะไรเนี่ยอย่างแห้งเลย
โอ้ยคุณไอ้ยคุณไม่เข้าใจไง
เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
โอ้โหจะคิดมุกท้ายผมด้วยเหรอ
ไม่เดี๋ยวยิงให้ไงแล้วคุณ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
อะไรนะ โอ้คนนู้นร้อนมากเลยเหรอ ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อน เออแต่ อะไรนะครับ โอ้โหฮอตเพราะ Winny ของตังสุดยอดเลยแต่ไฟเนี่ย
โอ้โห
<laughs> มีคำถามไหมครับมีคำถามไหมมีใครมีคำถามไหม ลง YouTube เมื่อไหร่ รักแรกพบเหรอเอาจริงป่ะ เสร็จนานแล้ว เสร็จนานมากแล้วแต่ไม่กล้าลงอ่ะ จริง แบบผมไม่รู้มันดีหรือยังอ่ะ ดีแล้วฟังหรือยัง แล้วผมที่ผมให้คุณฟังอ่ะแต่ว่าแบบมัน โอเคโอเคโอเค อะไรนะครับ
ดีแล้วครับดีแล้วผมเคยฟังละ โอเค ดีแต่ว่าก็ไม่ยอมลง
เอ้ยทำไมรู้สึกผิดวะ
ลงเลยมันมีเขาอยากฟัง
<laughs> รอคุณแต่งแรปให้อ่ะ
ไม่มี เตรียมก่อนด้วยโอ้โหนี่โยน อ่ะเอาถ้าเกิดคุณลงเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ไม่มีอะไรก็ลงก็ลงไป
เอาพูดดิแล้วกล้องเต็มเลยพูดดิ
ถ้าเกิดว่าคุณลงเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันมีทุกคนจะกดไลค์แบบสักแสนสองแสนไลค์เลยอะถ้าเกิดคุณลงอะ
เอ้ย โอ้ให้ร้านเลยอ่ะพูดแล้วนะ ครับ อ๋ออะไรนะครับ นิทานพันดาวอยากฟังเหรอ โอ้โห อี เขินว่ะ <laughs> เฮ้ยทำไมวันนี้ผมเขินยังก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่ได้ ออกอีเวนต์กรุงเทพไม่ได้มานาน
เออใช่เขินอ่ะเขินอ่ะ
ผมก็เขิน
โอเคโอเคโอเคนิทานพันดาวเอา F sharp อีกไหม โอเค ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป เคยฟังไหม
เคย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 สิเคยสิ
เออ ขอมาขอบคุณครับเขินอ่ะเขินเฮ้ยทำไมเฮ้ยผมเป็นไรวะเขินอ่ะวันนี้ เออเป็นไรอ่ะ สงสัยตื่นเต้น
ใช่ใช่เขาเขินผม เขาก็ชอบมาบัฟว่าผมมาเขินตอนแต่ตอนซีนนั้นผมไม่ได้เขินเลยผมพูดจริงผมแบบ ผมธรรมดามาก
ไม่จริงคุณยังพูดกับพี่อู๋อยู่เลยพี่อู๋ซีนนี้ผมแม่งโคตรเขินเลยพี่ผมแบบเป็นตัวละครมากเลยอ่ะแบบเข้าถึงบทบาทอ่ะพี่
โอ้โห เหรอ
เอ้าไปถามพี่อู๋สิ
อ้าวเหรอ
เอ้าผมไม่พูดความเท็จอยู่แล้ว
ผมไม่พูดเท็จเหมือนกันผมก็ไม่ยอมผมแต่ผมเขินน้อยกว่าคุณอ่ะ ผมเขินน้อยกว่าคุณอ่ะ
อ้าวมี อะไร ไม่ยอม
นี่ผมถ้าถือไมค์ผมมันแปลกๆว่ะทำไมผมรู้สึกว่าปากผมมันติดไมค์เลย
ผมก็เป็นเอาจริงเมื่อกี้ในอีเวนต์นะฟันผมกระแทกไมค์หลายรอบเลย
อันนี้คือมันดูเป็นไงบ้าง
นะก็ดู
มันดูปกติป่ะ
มันก็ดูหล่อเท่ดีนะก็ปกตินะ
เราควรจะถือประมาณนี้ป่ะฮัลโหลครับ
ทำไมคุณจะถ้าปกติคือไง
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
แต่ถ้าร้องเพลง
ครับ
Winny จริงเนี่ยอ่านเนี่ยอย่าแกล้งทำมันไม่เห็นนี่อ่านดิ อยากฟังโฟนมันแรป tonight เอ้ยเอาจริง
ไม่มีไม่มี
ผมฟังนะผมฟังเพลงโคตรดีไม่ได้อวยไม่ได้อวยเลยพูดจริงๆก็ร้องสิแต่ผมคนอื่นเขายังไม่เคยฟังอ่ะเอ้ยมันร้องมันดีจริง
เบื่อเพลงนี้แล้วเราเดี๋ยวไป ไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่ว่ามี
มันดี ไม่อ่านไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างเดียวเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มีอย่างอื่นมา spoil แทนที่คอนเสิร์ต อ่า
ไม่บอกเฉยบอกนิดเดียวบอกนิดเดียวบอกนิดเดียว
ว่าผมแต่งแรปให้น้องผมบอกแค่นี้แหละ
ลองฟังเลย แต่งแล้วแต่งชั่วโมงเดียวอ่ะอย่างตึงอ่ะแต่แรปดีมาก
ไม่บอกว่าเพลงอะไรแต่ว่าบอกว่าผมแต่งให้น้องผม
ให้
มารอให้ทุกคนรอฟังกันดีกว่า
จริงแต่ง แต่งดีจริงแต่งดีจริงแต่งดีมาก
อันนี้แต่งแรปเหรอ
ฮะ
อันนี้แต่งแรปเหรอ
ใช่ครับอะไรอะแต่งแล้วแต่งงานไม่ได้แต่งแรปแหละ เปิดเลยจ้า นิ่งเงียบ
อะไรนะ Fitness Love
Faceless Love
อ๋อ
เออ
อยู่ที่คุณผมไม่รู้ครับผมไม่ได้เรื่องนั้น
ผม
พูดได้เหรอ
จะบอกได้เหรอ
มองหน้าผู้จัดการค่ะว่าได้หรือไม่ได้
อ่ะ
มันก็จะส่งสัญญาณเอง
อ่ะผมไม่ได้เล่น Faceless Love แล้วแต่ว่าผมมีเรื่องอื่นแทน
อ่
ใช่
Faceless Love
า
Faceless Love เปลี่ยน
มีการเปลี่ยนแปลงได้
มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
แต่ว่าเดี๋ยว Winny ไปเล่นเรื่องอื่นแทนแต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้
ใช่จ้ะ ยังบอกไม่ได้จ้ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ครับของผมก็บอกไปแล้วเนี่ยบอกไปแล้วถ่ายแล้ว คนกลางคนกลางใช่ครับ
อ่า
อะไรนะ ซีหน้าซีหน้าอะไรซีรีส์ปีหน้า
เออ มีให้ร่วมลุ้นไหมคะ
ถามต้องถามพี่ถา
โอ้
แต่ถ้าพวกผมพูดมากเกินไปแล้วมันจะซวย เอาเป็นว่า
เนาะซีดอมเนาะ นาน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 มากผมยังคิดเลยว่าทำไมไม่ได้สักทีวะเรา ตั้งแต่ปีก่อน เนาะแต่มันยากอะ
ขอคิดแป๊บ
มีใครมีแบบในหัวไหมแบบชื่อใหม่ๆอะ มีปะ
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
อุ้ยบอกโอน500เหรอโอ้โห2,000 1,000 2,000 2,500 4,000 5,000โอ้โห
ครับ โอ้ thank you
เฮ้ยโอ้ I know ผมบอกเลย
ไม่ไหว ไปให้ไปเวเอิดละหลังๆนี้พวกเราชอบติดเอิดกันนะ
ไปเก่งแล้ว โอ้ ขอบคุณครับ
What? ฮะ อ๋อ alright thank you me too me too
ครับ
I love you okay
แยกใจ
okay okay
ทุกคนมากันกี่โมงเอ่ย7 โมง นะ มาเมื่อวานเหรอโอ้โห เมื่อวานอยู่บ้าน เลิกเรียนมาเลยดีมากโอ้ยนี่จำได้แล้วน่ะมัมหมี่คุณภาพ
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับ
อ๋อผม
เฮ้ยสวัสดีครับข้างบนนี้ข้างบนด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเรื่องผมอยากถามว่า
ว่า
ผมตัดผมใหม่เป็นไง
เออ เดี๋ยวเมาส์ก่อนเดี๋ยวเมาส์ก่อนคือก่อนที่แบบจะเข้าไปตัดใช่ป่ะเขาเปิดรูปคนคนหนึ่งให้ดูนี่ครับรูปออฟพี่ออฟจุมพล
เป็นพี่ แบบผมนี่คือพี่ออฟผมเดินเข้าไปในร้านตัดผมช่างผมก็บอกช่างแล้วก็เปิดรูปพี่ออฟให้ดูแล้วก็พี่ครับผมขอทรงนี้นะครับทรงพี่ออฟ เป็น อยากเดินตามรอยพี่ออฟไง
<laughs> โอ้รอรอรอ
ดีไหม พอได้ไหมพอได้ไหม แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันออกมามันเหมือนเขาตัดแบบมันสั้นเกินไปหน่อย
เดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็ยาว
ไว้ต้องไว้อีกสักพักหนึ่ง
เออจริงแต่ว่าพอตัดแล้วหน้าเด็กลงอีกนะ
แต่ว่าตอนไม่เซ็ตอะมันจะเป็นแบบ
มันจะเต๋อๆนิดนึงใช่ไหม
มันจะเตอต้องเซ็ต
น่ารักน่ารัก
หมดเวลาแล้วเหรอ
อ่ะ
เขาบอกว่าผมเป็นเสาอากาศ
อ๋อ นี่ไงเท่ดี
เหรอ
นี่แหละเท่ดี
น้องตัวงอก
ฮะ ไม่จับด้วยรู้เลยว่าอยากให้จับไม่จับ
อ่า
เสาอากาศอย่างเงี้ยเท่ดี
เดี๋ยวนี้เล่นตัวพอบอกผมเสาอากาศนี้แต่ก่อนนี้เข้ามาเขามาต่อนะตอนนี้ไม่ทำแล้วตอนนี้ไม่ทำแล้ว
นับได้สาวไว้หน่อยค่ะ
ฮะเอาเยอะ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 
ไม่ได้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 
อ่างอนงอนงอน
ดีนะต่างคนต่างไม่ยอมอ่ะยิ่งตั้งมาเดิมเลย นี่มานี่โอ้โห
อากาศกันทั้งหมดตรงนี้
อุ้ย อุ้ย
โอ้
พี่มินใช้เยลยี่ห้ออะไรอ่ะแล้วมันแข็งเนี่ย
พี่คนนั้นยิ้มแป้นเลย
อ่า
เอออย่าจับอย่าจับเอออย่างนี้แหละเออ อะไรนะ อ๋อครับ
แสดงว่าผมว่าคุณนี่เหมาะจะเป็น brand am เลยเพราะว่าขนาดหูคุณเนี่ยยังตรงกับสีบีไนท์เลย
โอ้โห แล้วลูกค้ายังไม่กลับด้วยดิยังนั่งฟังอยู่ด้วยเนี่ย
หูเขายังเป็นสีเดียวกับ product เลยอะดูดิ
จริงคือคนอื่นเนี่ยอาจจะแดงเข้มแต่ผมนี่แดงพีชนะ
พีชเลยอะพีชอะ พีชอะไรนะพีชอะไรนะ
บีไหน
โรซี่โรซี่
โรซี่
โรซี่บีไนโรซี่
แล้วชงเร็วเหลือเกินเลย
คิดไม่ทัน
อะไรนะครับ จ้างได้ครับจ้างได้อีกนะครับ โอ้โห วายโก่งด้วย อ๋อเฮ้ยฮัลโหลโบนี่โกเอง เฮ้ย นายรู้จักแก๊งเราเปล่า
ไม่รู้จักอะพี่ผมไม่รู้จักอะ อโลโบหน่อยครับ อ๋อ
อ๋อ Winny เขาไม่ได้หรอกเขาสันโดษสันโดษ
ผมไม่เข้าแก๊งหรอกผมให้พวกคุณมารวม3คนเลย
โอ้ย งั้นคุณทำได้หรือเปล่าแบบไลฟ์แล้วบีบน้ำตาเหรอ
ตำนาน
แต่ว่าจะพูดอะไรนะตอนไป ฟิลิปปินส์เนาะ
อ่ะทำไม
ที่รถแบบว่ารถแบบ
โหฟิลิปปินส์นะ
ขับแบบนั่งรถทีแบบขับเขาขับแบบ
จริงนะตอนพวกเราไปฟิลิปปินส์นี่คือแบบ เหมือนเราเป็นอะไรอ่ะ เราเป็นท่านทูตได้เลยไหม แบบว่ามี
ไม่รู้แต่ว่า
รถตำรวจนำอ่ะ แล้วก็แบบว่า
แล้วตอนนั้นผมโคตรกลัวเลยเพราะว่าตอนนั้นผมโคตรกลัวเลยเพราะว่าเขาขับแบบ
ปิดหน้าปิดหลังเลยนะ อ๋อ
มันแบบ
งานด่วนไงงานด่วนงานด่วน
มันแอบงานด่วนอยู่แล้วผมก็นั่งแบบผมก็นั่งแล้วผมก็กลัวว่า
ก็ ดีไงเราเก็บ material ไง feel ผู้บริหารต้องรีบไปงานเนี้ยเข้าใจป่ะ
เก่งมาก
เออ
อึ้งละ
คิดถึงเบลลี่ละ
อะไรนะ
คิดถึงเบลลี่ละ
ถึงเบลลี่อยากกลับบ้านอีกแล้ว ครับ อ๋อได้ครับก็มามีทุกคนครับใครทำงานนะก็ขอให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่าเจอแต่คนดีๆครับขอให้เจอแต่คนดีๆแล้วก็ไม่มีอุปสรรคในการทำงานนะโอเคจะได้แล้วก็ว่างๆเข้ามาหากันได้นะครับผม
เหมือนกันครับสำหรับคนที่เรียนอยู่หรือจะทำงานแล้วนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สู้ๆแล้วก็มีรอยยิ้มในทุกๆวันครับผม
นะ
แล้วไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นรอยยิ้มให้
มีรอยยิ้มทุกวันปุ๊บคุณต้องยิ้มเลยไม่ใช่แบบมาขึม
ไม่งั้นเดี๋
คือถ้ายิ้มนี่
ยวผมจะเป็นรอยยิ้มให้ทุกคนเองก็ได้ ได้ครับ
ครับผม ไปเรา เฮ้ย เฮ้ยอะไร นั่นตามแล้วสมควรแก่เวลาแล้ว
ผมแอบเมาส์มอยคุณเรื่องนึงดีกว่าเรื่องนี้ผมต้องการให้ทุกคนรู้
โอเคโอเคโอเค
ว่าคุณอ่ะชอบเดินมาใช่ป่ะแล้วก็ชอบ ไอ ชอบแบบไอ้อ่ะวันนั้น
ไม่ใช่ไอ
อะไร
เหมือนอันนี้มันคือนี่เอ้าอย่างเงี้ย
แบบ เพี้ยเลยอ่ะ
ทุกไม่ทุกตอนนี้ทุกคนในแฟนผมทำเกือบหมดเลยตอนนี้
ของคุณอาจจะเป็นแบบเอ้าแบบคำพูดติดปากแบบอยู่ดีเดินมาก็แบบ ประมาณนี้
ถามไม่โดนหลังๆ Winny ก็ทำนะไม่โดนก็คือตอนนี้ก็คือทำแล้วอ่ะแล้วคุณทำน่ะเลนส์เสียงสูงกว่าผมอีกนะ
คุณทำก่อน อยู่ดีเดินมาผมเปลี่ยนชุดอยู่ใช่ไหมผมเปลี่ยนชุดอยู่แบบว่าเพิ่งกำลังจะเปลี่ยนชุดทำเข้ากองอยู่ดีเดินมาข้างหลังแล้วเอ้า เอาก่อนเลยอ่ะเจอหน้าคือทักว่าเอาก่อนเลยอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเลิกทำแล้วเดี๋ยวเลิกทำแล้วเดี๋ยวจะแปลกไปหน่อยเหรอ
ของ ผมจะเป็นไอ
เออไอ้จะดูต่างกันตรงไหนอะแล้วมาฟ้องคนอื่น
เรื่องนี้ทุกคนต้องรู้ไงว่าแบบว่าคุณเอาอ่ะคุณเอาบ่อยอ่ะ
เออแต่คุณนะไอ้
ผมไอ
ครับเออมาถ่ายรูปรวมกันดีกว่าถ่ายรูปรวมใหม่
เดี๋ยวรบกวนแฟนคลับนะครับบีบมาตรงกลางเวทีหน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพกันทุกคนนะครับ เอาเท่าที่ได้นะครับ อย่าเบียดกันมากนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง Winny และน้องสตางค์นะครับ
ไปเราถึงเวลาแล้ว
ผมจะเอาแอปเปิลกลับบ้าน เฮ้ยพีชพีชไม่ใช่พีช
ตายตอนจบ
เมื่อกี้พูดผิดเป็นแอปเปิล
อะไร
มันคือพีช
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้บอกแอปเปิลเหรอโอ้โหอย่างนี้เฮ้ย
ตกใจ บอก เมื่อกี้บอกจะเอาแอปเปิลกลับบ้าน
Winny ตอนนี้ลูกค้าก็ยังอยู่นะ
พีชครับมันเป็นพีชพีช
พูดตลกอ่ะ
เรา อ่ะยังติดใจยังติดใจ
พีชพีช
ครับผมนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาหากันไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย น่ารักเหมือนเดิม
งานหน้าค่ะ
อะไรนะครับ โอเคครับผมฮ่องกง love you ครับ เราขอบคุณมามีหน่อย Winny
ครับผมขอบคุณมามีทุกคนนะครับ แล้วก็ชื่อด้อมเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปคิดมานะครับผมก็
แล้วเราพูดอย่างนี้มาหลายครั้งก็ไม่อยากผัดนะจริงแต่แค่แบบมันใช่ไหมมีด้อมไหนเคยตั้งชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อไหม
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหมมันได้ครั้งเดียวอ่ะ
แสดงว่าต้องใช้เวลานานที่สุดแล้วก็ทำคิดชื่อให้มันดีที่สุด
แต่โลโก้เราเท่อยู่แล้วนี่
เท่เท่
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย spoil อย่างเงี้ยแล้วก็ชอบมาบอกว่าผมมันหลุด spoil หลุดชอบไป spoil เพลงแล้วตัวเองก็พูดมาเองอ่ะ
โลโก้แบรนด์เสื้อ
อ๋อ
อย่างเงี้ย ผมอยากจะเตือนแต่ไม่ทันแล้วตะกี้กะจะแบบไอ้หยุดก่อนหยุดก่อนแต่มันไม่ทันแล้วจริงๆ
เออ พี่โดนขอโทษ
โอเคเอาเป็นว่ารอติดตามกันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้จริง
ครับผม
ๆ นะครับผมก็ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับผมดีใจที่ได้เจอทุกคนนะจ๊ะ
ใช่ครับผมน่ารักมากเลยนะเหมือนเดิมเลยขอบคุณทุกคนนะครับกลับบ้านดีๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้น้อง Winny และน้องสตางค์อีกครั้งนะครับ แจ้งนะครับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง